เรื่องย่อละครเรื่องบนพระจันทร์มีกระต่าย อี พี ที่ สอง ออกอากาศวันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เหตุการณ์คือพิชชายื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับจิระ พิชชารับบทโดยเก้าสุภัสสรา ที่รู้ว่าการทำธุรกิจกับแอนนิต้า ซึ่งรับบทโดยบีน้ำทิพย์ นักธุรกิจสาวชาวจีนผู้มีอิทธิพลในวงการอสังหาริมทรัพย์ เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวยอมรับในตัวเธอมากยิ่งขึ้น พิชชาจึงได้ตัดสินใจลดทิฐิของตัวเอง และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับจิระ รับบทโดยไบรท์นรภัทร โดยมีเงื่อนไขว่าจิระจะต้องคอยดูแลเอาใจใส่แอนนิต้าตลอดช่วงเวลาที่เธอทั้งสองต้องตระเวนดูที่ดินด้วยกัน รับชมละครใหม่บนพระจันทร์มีกระต่าย ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดูทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ชมฟรีทางแอป oneD เท่านั้น